สวัสดีนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนกล้วยไม้แอร์ฮอตคลินิกแลบนะคะ วันนี้เราก็ได้มาดูกล้วยไม้กันอีกแล้วนะคะ ดูนะคะสวยไหมคะเนี่ยกล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นะคะ เราพามาดูกล้วยไม้กันนะคะ นี่นะคะ กล้วยไม้ชมสวนมากสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ สวยไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเนี่ยนะคะ วันก่อนก็มาทิ้งแล้ววันนี้เรามาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเราชอบมากๆเลยกล้วยไม้ นี่นะคะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะ มาที่นี่แล้วมีความสุขนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ ถ้าสุขภาพเราดีเราไปไหนก็มีความสุขนะคะ เมื่อวันก่อนมาลืมถ่ายสวยๆไปให้พี่ๆน้องๆชมนะคะ แต่วันเนี้ยเรามากลับมาอีกครั้งนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เขามีสวยสวยสวยทั้งนั้นเลยค่ะ หลากหลายมากๆเลย ให้ชม นี่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ โอเคนะคะ